สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง Facebook และ YouTube ปาล์ม3บาท5บาทครับ วันนี้จะพามาชมไฮไลท์แล้วก็ช็อตสำคัญ ในเกมที่เชลซีครับเปิดบ้านพบกับทางลิเวอร์พูลครับ ไปดู 11 ตัวจริงของทางฝั่งเชลซีกันก่อนเลยครับ วันนี้ไม่มีโรเมลูลูคาคูครับ เนื่องจากแพร่มเยอะไปหน่อยครับ ทางเชลซีก็เลยสั่งแบนครับ ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรอง ขณะที่ กองกลางครับมาเตโอโควาซิชวันนี้ลงเล่นกับเอ็นโกโลกองเต้ แล้วก็แนวรุกใช้ไคฮาวเวิร์สเล่นเป็นหน้าตัวเป้าส่วนลิเวอร์พูลครับไม่มีเจนคล็อปคุมทีมข้างสนามครับเนื่องจากติดโควิด รวมไปถึงอาริซงเบเกอร์ เจลมาติปแล้วก็บ๊อบบี้เฟอร์มิโนที่ติดโควิดเช่นกันนะครับ เกมก็เริ่มครับถือว่าพิการ 1 เจอพิการ 2 เลยครับลิเวอร์พูลเชลซีวันนี้ เริ่มมานี่มีจังหวะเซโดมาเน่ครับไปอัดใส่เซซ่าอาสปลิเกต้าครับโอ้มาถึงก็ล่อเบ้าตาเลยครับ โดนเหลืองไหมครับแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินคนดีคนเดิมแต่จังหวะศอกตรงนี้เนี่ย โอ้หลายคนมองว่าเป็นใบแดงได้เหมือนกันนะครับ โอ้แกกางศอกออกมาชัดเจนมากแต่ว่าผู้ตัดสินให้แค่ใบเหลืองครับแล้วดูอาร์สปลิเกต้าเปิดโด่งเข้ามาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนครับสกัดบอลไม่ดีมาเข้าทางพูลิซิชเดียวๆล็อกหลบเคเลเฮอร์ไม่พ้นครับโอ้โหพูลิซิชไม่รู้แกคิดอะไรอยู่ครับ แม่จังหวะเดียวๆแบบนี้ไม่น่าพลาดครับเทรนต์ จ่ายติดแล้วนะครับปรากฏไปล็อกแล้วมั่นใจไปหน่อยครับต้องชมเคเลเฮอร์ด้วยครับ แล้วดูจังหวะของลิเวอร์พูลครับ ชาโลบาครับโอ้โหแทงปลาไหลแทงปลาไหลก็เรียบร้อยครับ มาเน่ซัด 1-0 เลยครับ โอ้โหจังหวะเดียวครับ แกคิดอะไรอยู่ครับชโลบาครับโอ้โหก้มลงไปหม่งครับกลายเป็นเหมือนแอสซิสต์ให้กับเซโดมาเน่แล้วยิงแบบนี้ไม่เหลือครับ 1-0 ครับหลังจากนั้นไม่พอครับโอ้รูดิเกอร์กับโควาซิชมายืนคุยกันแล้วซาร่าซัดมุมแคบ 2-0 เลยครับโอ้แฟนสิงห์บลูครับปิดไฟนอนทันทีครับอลองโซ่ครับโดนโยกแล้วรูดิเกอร์หลุดตำแหน่งไปแล้วครับยิงซัดมุมแคบเข้าไปครับ 2-0 แล้วก็ดูฟรีคิกลูกนี้ครับ แล้วซัดไกลครับโอ้โหสวยงามครับเป็นประตูยอดเยี่ยมของฤดูกาลได้เลยครับมาเตโอโควาซิช โอ้โหกระโดดสับขายิงครับบอลชนเสาเข้าครับโบสิตครับเคเลเฮอร์ ไล่มาเป็น 1-2 แล้วกองเต้ครับแอสซิสต์ให้กับพูลิซิชเข้ามาดวลเดี่ยวๆยิงตีเสมอ 2-2 ครับ โอ้โหครึ่งแรกมี 4 ลูกครับ คนแอสซิสต์จะเป็นเอ็นโกโลกองเต้ครับแฟนเชลซีขยี้ตาแป๊บครับใช่ครับกองเต้แอสซิสต์ครับ แหมแล้วหลังจากนั้นก็ลิเวอร์พูลเกือบได้ดูลูกยิงไกลของซาร่าลักไก่แต่ว่าเมนดี้ครับแหมแกตัวยาวแขนยาวคืนร่างทองครับ ปัดทิ้งออกไปได้ครับจังหวะนี้ของเมนดี้ทำได้ดีครับลิเวอร์พูลคึกคักใหม่ครับ เซโดมาเน่โยกแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟครับเมนดี้ ก่อนจะไปเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลขอโชว์หน่อยครับ ช่วงหลังฟอร์มตกไปเยอะครับแต่ว่าเกมนี้ช่วยเซฟเยอะเชลซีขึ้นมาอีกรอบครับ คายฮาวเวิร์สไหลมาเปิดลูกนี้แล้วได้ตวัดยิงแต่ว่าแม่เซฟได้ครับเคเลเฮอร์ ลูกยิงของคริสเตียนพูลิซิชนะครับ ตวัดยิงเร็วแต่ว่าบอลไม่หนีมือเท่าไหร่ครับก็จบเกมครับเสมอกันไป2-2ครับ ทำให้ตอนนี้ทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลครับโอ้มีคะแนนตามหลังซิตี้ห่างไกลเลยครับเชลซีตาม10แต้มขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยตาม11แต่ว่าลงเล่นน้อยกว่าเชลซี1นัดนะครับส่วนช็อตสำคัญในเกมนี้ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ครับย้อนกลับไปดูจังหวะที่เซซ่าอาร์สปิลิเกต้าครับโดนแขนของซาโดมาเน่ฟาดเข้าไปครับ ลูกนี้คุณผู้ชมต้องดูเองแล้วครับว่าเป็นใบแดงหรือเปล่าครับ แหมตั้งแต่เรียกว่า20วินาทีแรกครับเอาแขนไปฟาดแหมแต่กลางมือชัดเจนนะครับลูกนี้ของซาโดมาเน่ คือถ้าเหลืองก็เหลืองแก่ๆนะครับเข้าบอลเสี่ยงมากครับจังหวะของมาเน่ อันตรายครับ แล้วก็อีกช็อตหนึ่งที่แฟนเชลซีไม่พูดถึงไม่ได้ครับจังหวะที่คริสเตียนพูลิซิชครับรับบอลส้มหล่นครับ ปรากฏแกเททิ้งครับโอ้โห ไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับจังหวะล็อกหลบเคเลเฮอร์ครับ เทรนต์พลาดแล้วนะครับแล้วจังหวะล็อกแล้วไม่พ้นครับพูลิซิชอู้แฟนเชลซีด่ากันละงมเลยครับ แล้วก็ช็อตต่อมาครับเป็นจังหวะโหม่งของเทรเวอร์ชาโลบาครับตัดสินใจผิดพลาดครับเนี่ยครับความที่ยังเป็นนักเตะดาวรุ่งครับแล้วก็โดนมาเน่โฉบเข้าไปยิงครับ ลิเวอร์พูลพลิกขึ้นนำเลยครับ 1-0 เนี่ยครับความผิดพลาดครั้งเดียวครับจะสังเกตได้ว่า ลูกนี้เทรเวอร์ชาโลบา เขาตัดสินใจที่จะก้มลงไปโหม่งแล้วนะครับ คือเมื่อตัดสินใจก้มลงไปโหม่งเนี่ยทุกอย่างก็ต้องเป็นแบบนั้นครับ หลายคนก็คงตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเขาไม่ใช้เท้าซ้ายในการสกัดครับคือความตั้งใจมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับก็เลยทำให้สกัดออกมาที่เหลือก็ต้องลุ้นครับว่าให้ทิศทางบอลไม่ได้อยู่ในทิศทางที่มันแย่นะครับ นี่ครับประสบการณ์ของชาโลบายังต้องใช้อีกเยอะครับ ชาโลบานี่จะกับพลาด2เกมติดต่อกันเลยนะครับเกมก่อนหน้านี้นี่ ก็โดนไบรตันตีเสมอครับ แล้วดูความผิดพลาดอีกช็อตหนึ่งครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้ประตูนำ 2-0 ครับ ช็อตเนี้ยที่ต้องบอกว่าเป็นช็อตสำคัญเพราะว่าเป็นความผิดพลาดของรูดิเกอร์ครับที่หลุดตำแหน่งครับ แล้วแกไปยืนคุยอะไรกับโควาซิชไม่รู้ครับสงสัยจะนัดไปเที่ยวปีใหม่มั้งครับ พอหลุดตำแหน่งแบบนี้ซาร่าเดี่ยวๆครับคือซาร่าลูกนี้ เขาเลือกที่จะไม่ให้ครับเพราะว่าเพื่อนอยู่ตำแหน่งเสียเปรียบ แต่ก็พอยิงได้ครับลูกนี้ถือว่าเป็นลูกธรรมดาของซาร่าอยู่แล้วครับเพียงแต่ความผิดพลาดเกิดขึ้น จากนักเตะของเชลซีเองแล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้ครับช็อตนี้ครับ ย้อนดูกันหลายๆรอบครับประตู 1-2 ครับจุดเปลี่ยนของเกม นอกจากจะเป็นประตูสำคัญแล้วต้องบอกว่าเป็นประตูที่โคตรสวยครับถอยหลัง 3-4-9 แล้วซัดครับโอ้สวยงามมากๆครับเชื่อว่าติด top 3 ของ Premier League แน่ๆครับสำหรับ ประตูของโควาซิชครับ บอล ชนเสาเข้าครับโอ้ต่อให้เป็นอาริซงเบเกอร์ลูกนี้ก็เซฟลำบากครับประตูนี้สวยจริงๆครับ วางเท้าดีมากนะครับปกติโควาซิชก็ไม่ใช่นักเตะที่ยิงไกลดีครับแต่ลูกนี้เหลือเชื่อมากครับลูกยิงของมาเตโอโควาซิช โอ้จังหวะซัดเข้าข้อพอดีครับเชื่อเลยครับว่านักเตะเชลซีหลายคนตกใจครับไม่คิดว่าจะยิงได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายครับด้วยช็อตนี้ครับกองเต้ยกให้กับพูลิซิช ยิงเข้าไปครับถือว่าแก้ตัวได้ครับพูลิซิชลูกนี้ช็อตสำคัญน่าจะเป็นลูกที่ เอ็นโกโลกองเต้ assist ให้ครับตาไวครับ ลูกนี้ถือว่าตาไวมากๆครับลูกของเอ็นโกโลกองเต้ที่ ยกให้กับทางพูลิซิชแล้วซ้ายครับโอ้เฉียบขาดมาก แล้วก็ช็อตสุดท้ายครับที่จะมาให้ดูเนี่ยคืออยากให้ดูความเฉียบขาดของซาร่าครับลูกนี้ซาร่าบอลเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับแล้วทำท่าว่าจะไปต่อไม่ได้ครับเขาตาไวครับมองเห็นเมนดี้ออกมาจากประตูครับ คือต้องชมครับนี่คือความ top class ของซาร่าเลยครับ โอ้จังหวะยิงครับ โอ้สวยงามมากๆครับแม่แต่ว่าเมนดี้ทำได้ดีคือลูกนี้ซาร่ายิงถ้าเหินกว่านี้เมนดี้มีโอกาสโดนกันนะครับ นี่คือจังหวะที่เรานำมาฝากกันครับ ก็เกมนี้จบกันไปที่ 2-2 ครับแทบจะยก เรียกว่าถ้วยแชมป์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืม Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ